เรื่องนั้นเนี่ย
อ้าวก็สวัสดียามค่ำคืนนะครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะผมพานเอสชีวิตกับธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็มาสองคนกับพาน พานเท่านะครับ เอ้พานโทนเขาย้อย <laughs> โอ้เนี่ยครับ วันนี้โอ้โหขอเสนอคำว่า สุดๆนะครับ ดูเห็ดดูเห็ด โอ้ยอลังการนะครับ หมู่นี้ นี่ เต็มเลยครับ แปลงนี้ เสียดายนะครับ เต่าหรือไม่รู้กระรอกกระแตนะครับ กัดหัวกระจายเยอะเลยนะครับผมเห็นไหมครับ เนื้อครับ ทำไปกัดนี่โอ้ย เห็นไหมครับ
มันกัดเนี่ยอลังการ
อลังการนะครับ ผมดูนู่นยาวไปนู่นครับ ผมเห็นไหมครับ นู่นครับแล้วก็มีลากไปทางนู้นอีกครับชายป่านู่นนะครับเนี่ยยังไม่ได้มุดเข้าไปถากนะครับ แต่เห็ดหลามไปถึงนู่นนะครับ ผม โอ้ย แปลงแบบนี้ไม่ได้เจอมานานแล้วครับผมเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่ต้นนี่ เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดอลังการเลยนะผม หมู่ใหญ่มากเลยครับ ผมหมู่นี้เห็นไหมครับ เออชื่นชอบเลยนะครับชื่นใจเลยนะผมเจอแบบนี้ โอ้ยแปลงขนาดนี้นี่ไม่ได้เจอมานานแล้วนะครับผมในรอบหลายปีนะครับ หมู่นี้ถ้าเกิดว่ากระรอกกระแตไม่กัด หรือว่าเต่าไม่กัดนี่ ไม่หนีนะครับสามโลน่าจะได้ หมู่นี้ เต็มพิกัดเลยนะครับผมดูครับสวยทั้งนั้นเลยนะครับ มีทั้ง
ผลทางนี้หมดเลย
มีทั้งเห็ดอ่อน เห็ดอ่อนแล้วก็ เห็ดเริ่มอมคอมแล้วก็เริ่มจะบานนะครับเห็นไหมครับ โอ้ยสุดๆครับเดี๋ยวจะให้พานโทนเป็นคนขุดนะครับ ผมจะขอเป็นคนถ่ายทำนะครับผม หมู่นี้ก็เต็มแปลงนะครับผม ดูครับผ่านโทนเล่นแล้วครับผม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปชมกันใกล้เลยนะครับ ชมกันเพลินๆนะครับผมหมู่นี้ เห็ดสวยนะครับผม
ดินกำลังร่อนเลยอ่ะ
ดินกำลังได้เลยนะความชื้นได้นะผม
ใครเอาก้านมั้งเนี่ย ฮะ เอฟ ซี เอาก้านเปล่า
<laughs> ฝาโทนถาม เอฟ ซี เอาการหรือเปล่า กระลอกกัดหัวครับเหลือแต่ก้านก้านโอ้โหก้านแข็งนะครับแข็งปกเลย
ก้านขึ้นมายังขาวเนี่ย
<laughs> สวยงามนะครับผมแปลงนี้ขอบอกว่าสุดๆเลยนะครับ ไม่เห็นเห็ดแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะครับ
อ่าปีนี้ผ่านโหนไม่ทำคลิปนะครับบอกไว้ก่อนเลย
<laughs> ผ่านทนยกให้นะครับผม
ผม ผมหมดไว้ก่อนเลยให้พันเอสทำอย่างเดียวเลยปีนี้
<laughs> ผ่านโทนขอตัวนะครับ กระตุ้นให้น้องมีคลิปลงเยอะๆนะครับผม ให้ ผู้ติดตามจะได้ชมกันเพลินๆนะครับ ปีนี้นะครับผมขอบอกอะไรให้นะครับผมปีนี้เห็ด คนที่ว่าเคยหาเห็ดเห็ดที่ว่าไม่เคยออกมาแปลงไหนที่ว่าไม่เคยออกมาหลายปีนะครับปีนี้ไปเช็คดูได้นะครับผม ส่วนมากเห็ดที่ว่าไม่ได้ขึ้นมาสองสามปี อะไรแบบนี้ครับ ปีนี้ขึ้นนะครับผมลองเช็คที่ที่ว่าผมเคยเดินแล้ว มันไม่ขึ้นมันขึ้นนะครับปีนี้ แปลงที่ว่าไม่เคยขึ้นนะครับ สำหรับขอเห็ดโคนนะครับผม ปีนี้ขึ้นทุกที่เลยนะผมที่ที่ว่าไม่เคยขึ้นขึ้นหมดเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้บางพื้นที่เป็นยังไงนะแต่ว่าเพชรบุรีนี่ เป็นแบบนี้นะครับ ปีนี้
เดี๋ยวโชว์ก้านให้ด้วยนะ
<laughs> ผ่านเขาบอกเดี๋ยวจะโชว์ก้านให้ด้วย
เอฟ ซี คนไหนจะเอาวิ่งมาเอาที่บ้าน
<laughs> มีทั้งก้านใหญ่ก้านเล็กนะครับผม
อืม
อืม มีหมดนะครับ นี่ นี่ดูครับดูขุดครับนี่ครับ ยังอีกเยอะนะครับผมก้านใหญ่ก็มีนะครับ ชมกันยาวๆไปเลยนะผม ต้มสดน้ำ ก้านสดๆกรอบโละเลยนะครับ
ยอดสุดยอด
ขอบอกว่าสุดยอดนะครับผม
การนี่ไปทำดินแล้วเนอะ
<laughs>
อืม ไม่มาไม่ทันเตาชิบเนอะ ดูดินะก้านนะโอ้โหเสียดายไหมนะ
ดูครับสวยๆอย่างนั้นนะครับ
อืม
ขุดคล่องนะครับผม เสียนนะครับ <laughs> เสียนเห็ดโคน ทิมปื๊ดทิมปื๊ด
ดูก้าน
เก็บก้านนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่านโทนนะครับผม
ดูก้านมันดีฟ้าเนี่ย
ดูครับ
เนี่ย
ปล่อยไว้ก็เน่านะครับผมเก็บเอาไปต้มนะครับ
ต้ม ต้มกินสบายเลย
แล้วเห็ดเขาย้อยผมเคยบอกไปคลิปที่แล้วนะครับผมเห็ดเขาย้อยคน
หวานมากหวานมาก
ยอมรับนะครับทั้งหอมทั้งหวานนะครับดินเขาย้อย
อ่า
เห็ดเพชรบุรีนะครับ จากปากลูกค้านะครับผมหลายเจ้านะครับผมที่ว่าสั่งเห็ด เพชรเห็ดเขาย้อยไปกินนะครับผมจะบอกว่าเห็ดเขาย้อยอร่อยนะครับผม นี่การันตีจากลูกค้านะครับ
อืม
ผานไม่ได้พูดเองนะครับผม
อืม
เพราะผานมีหน้าที่หาครับที่กินก็ มีเก็บไว้กินมั่งนะครับ ดอกใหญ่มากเลยนะครับผมนี่ครับดูดูมือพานโทนนะครับ นี่ครับ อังคารเลยนะครับผม แหมหอมหอม หมูนี่หมูนี่ ดินฝนตกเป็นอย่างนี้ครับเสียบง่ายนะครับผม
กำลังกำลังอ่ะ
ดินกำลังสวยนะครับไม่ขุดไม่ยากเลยนะครับเสียบ มีดพอได้เสียบสบายนะครับ
ฝนมันตกไม่ทั่วฟ้าครับ
ดีฝนยังลงให้มั่งนะครับว่ามีความชุ่มชื้นเห็ดก็เกิดนะครับความร้อนได้ความชื้นได้เห็ดก็ขึ้นดีนะครับผม ถ้าแห้งๆแล้งนี่เห็ดเราคงจะอดนะครับ คงจะไม่มีคลิปเห็ดโคนให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมถ้าฝนไม่มีนะครับ แต่ว่าปีนี้ฝนดีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาเฮ้ยปิดไฟปิดไฟ แน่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 
<laughs> มีแย่มีแย่ เอาแหมรีบไปจริงรีบหลุด กระรอกจะไม่กัดเลยหลุดแล้ว
ฝนตกเป็นน้ำนี้แหละหัวรุดไหว
ชื้นนะครับ แห่งรีบออก อวบน้ำ ในดินมีนะตรงนั้นนะ มีทุกไซส์นะครับพึ่งโพมีออมคอมมีบานมีนะครับ
ดูที่เนี่ย หัวหลุดเนี่ย
ดูหัวหลุด <laughs> ดูดอกสวย
เสียดาย อืม
นู่นโอ้ย
อือหือดูดูเอา
โอ้ย ดูดูการที่ครับดูการนี่ดูชัดๆเลยครับ
ดูก้านกันนิ้วโป้งแล้วเนี่ยเอา
นู่น ครับโอ้ย
เออ ดูหัวดูเอาเออเสียดายจัดเลยเนี่ย
หัว หัวหลุด นั่นนะปิ่มๆนะใช่ไหม
อืมอืมหลุดอีก
อืม ขิงหลุดจริง
อื ม ค่อยที่สุดแล้วนะเนี่ย
อิ่มน้ำอวบน้ำ ชมกันไปยาวๆเพลินๆเลยนะผม
อืม
แม่ขึ้นอย่างนี้ขึ้นสักสิบโลนะโอ้โหนั่งไปเถอะ ผูกเปนอนแล้ว
พรุ่งนี้เอาเหล้าขาวถวายอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่ขึ้นมันมีสักสามแปลงสี่แปลงนะ จริงยอมวิ่งเข้ามาเสียเหนื่อยเลยแหละ
ผ่านโทนบอกยอมเลยนะครับ ให้นี่ชื่นใจเลยนะผม ไม่น้อยหน้าใครเลยนะให้ขึ้น แปลงใหญ่นะครับ นี่ครับดูครับ มันครับ ที่ขุดแล้วนะครับผมนี่ยังไม่ได้ขุดนะครับตรงหน้าผม นี่ครับนี่ที่ว่ากระรอก กัดนะครับแล้วก็หัวฉับน้ำหลุดเองก็มีนะครับ มาชมพาโทนขุดต่อนะครับ ปีนี้เห็ดขุดตั้งแต่ต้นปีนี่เป็นเห็ดชุด รอบที่สองนะครับตั้งแต่ ต้นเดือนสิงหามานะครับ เข้ากันยานี่ก็เป็นชุดที่สองครับชุดใหญ่นะครับผม ไม่มี เลิกแล้วครับไม่มี ยาวจนถึงตุลา ถ้าฝนยังดีอยู่ ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงมากก็อาจจะถึงปีใหม่นะครับ ผม ได้กินเห็ดถึงหน้าฤดูหนาวเลยนะครับ
มีเห็ดห้ารอบอ่ะ
<laughs> ถ้าฝนดีนี่เห็ดห้ารอบนี่ได้นะครับผม
เออ ผ่านผลบอกไว้เลย มีเห็ดห้ารอบเขาย้อยเนี่ย
นี่รอบที่สองนะครับผมรอบใหญ่ต้นกลางเดือนสิงหาแล้วก็มาต้นเดือนกันยานี่นะครับ แล้วกลางเดือนนี่มีอีกรอบนึงนะครับผมเดือนนี้ ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับผม
อืม
ขุดทั้งคืนก็ได้นะครับผมถ้ามีแบบนี้ <laughs> ไม่ง่วงเลยนะครับผมแบบนี้ ตาสว่างนะครับ เจอแปลงใหญ่ๆหมู่ใหญ่ๆแบบนี้ หมู่นี้แปลงนี้ก็น่าจะได้เลยนะครับผม
โลฟ้าเกือบสองโล
ดูครับดูดูขึ้นดูขึ้นดูขึ้น ดูครับเห็นไหมครับ ดู เบียดเสียดกันขึ้นเห็นไหมครับ อืมพี่พี่อันนี้อันนี้สวยอันนี้สวย
อืม
หลังจากเก็บภาพสวยๆก็มาถ่ายทำกันต่อนะครับ ว่าจะไม่ตัดต่อแต่ว่าเห็นมุมนี้แล้วสวยนะครับ เห็ดขึ้นดูครับ ติดกันเลยนะครับ ดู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  โอ้โหขึ้นแบบ นี่เอาเอาเห็นหน้าหน่อยเห็นหน้าหน่อยอืมโอ้โหแสงทิ่มตา เออนี่ครับนี่ครับเด้แจมแจม <laughs> นี่อ้าวชื่นใจพอ สนุกสนุกสนุกสนานนะครับผมยามค่ำคืนนะครับผมไม่เครียดกันนะครับ ขุดไปเล่นกันไปนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อนะครับผมดู ดอกไม่ใช่เล็กนะครับเนี่ยมองดูมันจะเล็กนะพี่เมย์การนี่เกือบเท่านิ้วโป้งนะดูนะครับงามแต้งามแต้งามแต้กะเอดินหน้าฝั่งนู้นก็น่าไปดูเว้ยถ้าพูดถึงตรงนี้ได้ ลูกป้าย
นู่นข้างในน่าไปดูฟ้า
อืม
แต่ข้างในมันไม่ได้ดินเนี่ย
อืมแห้งใช่ไหม
ชื้น
ชื้นนะ
ชื้นกว่านี้
นี่ดินเหนียวนะนี่ตรงนี้ดินเหนียวปนไป
ดีดินเหนียวล้วนนะ
เนี่ยเออดินเหนียวล้วนสวยเนี่ยหัวสมบูรณ์ก้านสมบูรณ์
นี่อยู่ข้างร่องห้วยนะครับถึงสมบูรณ์เนี่ย
อืม ช่วยกันครับ มือนึงว่าง
ลากไม้
มือนึงว่างก็ช่วยกัน เก็บดินให้เลี่ยมเลย มุมไกลๆนะครับเดี๋ยวเหยียบเห็ดนะครับผมเห็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวถอยหลังมาเหยียบ <laughs> ต้องระวังนะครับหัวยิ่งหลุดง่ายอยู่ฉ่ำน้ำ ดูมุมนี้ก็ได้ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับนี่กำลังจะบานนะครับผมธรรมาช้างนี่ก็บานชุดที่อยู่ในดินก็จะโผล่นะครับ
มาช้ากว่านี้ก็ไม่ทันเตาแล้ว
<laughs> กัดไปตั้งเกือบครึ่งนะครับผม ทั้งเต่าทั้งกระรอก รอยกัดกระจายหมดเลยนะครับ ทำความเรียบร้อยนะครับ จะได้พร้อมเก็บพร้อม ส่งเลยนะครับผม ไม่ต้องมาเก็บทีหลังนะครับ
ยุ้ยบอกมีมากกว่าห้าโลเอาเอามาว่างั้นยุ้ย
<laughs>
โทรมาไว้เมื่อวานนี้
เนี่ย
อืม
การ
ได้
การ
ปล่อยมันเถอะให้เต่ามันกินมั่งอืม ดูดอกนี้ดิฟ้า
มีดอกใหญ่นะไป
อื้อหือหิน
หิน แตก
อืม
เอาแล้วเสียมผมไปไหนวะเนี่ย
อืม ฮะ
เสียมผมไปไหนวะ อืมดูดูนิ้วโอ้ย
อ้วนปุ๊กเลยนี่อือหือ
ดูอลังการนะครับ
ดูนิ้วโป้งผมละอือหือ
ดูใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ
อืม
สมบูรณ์
นี่เท่าด้ามเลยเนี่ย
อืมดูครับ
อืม
ดูโอ้โหใหญ่กว่าด้ามจะบอกว่าเท่าใหญ่กว่าอีก
<laughs> ว่ากันไป
ความสมบูรณ์นะครับให้ดูความสมบูรณ์ของเห็ด
นี่ขุดไปถึงรากนะครับขุดไปถึงโพงนะ
ผมไม่แตก
ดูนะครับโพงไม่มีแตกนะครับ เก็บได้ทุกปีนะครับ
แบบนี้ดูได้นะครับ
เราไม่ได้พรวนดินนะครับ นะครับเลี่ยมนะครับ
ดูความเรียบร้อยนะครับเก็บดินเลี่ยม อ๋อเสียมอยู่ข้างหลัง
เป็นแต่แต่เลยไหม ขึ้นแทบไม่ไหวนะ
<laughs> ถ้าไม่โดนฝนนะคงจะได้กินยากสภาพสวย
ดินแข็งเกิน อือหือ
มีเสียงหินนะครับ ขึ้นข้างหินนี่นะฮะ
หมวกด้วยหมวกด้วยหมวกหมวกนะ
เอาหมุนต่อครับ ดินต่อ
ว่าจะหลุดนะเนี่ย ว่าแล้ว
ยังลงไม่ได้ หินหินกึกกึกกึกกระแทกหิน
สามดอกครับ
ตรงนี้สามดอกครับ ปึ๊บ
อืม จบข่าวเอาเก็บนับกองไปนับกอง
โอเคครับผม นี่ดูครับจะให้ดูกองครับ นี่กองที่หนึ่ง กองที่สองกองที่สาม กองที่สี่ อันนี้เป็นขานะครับ กองที่ห้าแล้วก็กองใหญ่กองที่หกนะครับผมหกกองนะครับ หมูนี้จะสมบูรณ์ถ้ากระรอกกระแตไม่กัดที่สามโลไม่หนีนะครับผม ได้นะครับ
ถุงถุงแยกมา
อ่ะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ